วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน เปิดอาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงอิสลามาบัด ทำเนียบเอกอัครราชทูต และบ้านพักข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตแห่งใหม่ นายมาวินตันอัธนาวิน เอกอัครราชทูต ณ กรุงอิสลามาบัด กราบบังคมทูลความเป็นมาการก่อสร้างอาคารดังกล่าวว่า กระทรวงการต่างประเทศได้เช่าที่ดินระยะยาวแบบไม่มีกำหนด ในเขตที่ทำการของคณะทูตในกรุงอิสลามาบัด เนื้อที่ประมาณ แปด ไร่ จากรัฐบาลปากีสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อเตรียมการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงอิสลามาบัด ทำเนียบเอกอัครราชทูต และบ้านพักข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต แต่เนื่องจากติดขัดด้านงบประมาณจึงยังไม่ได้ก่อสร้าง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เริ่มก่อสร้าง แต่ผู้รับเหมาประสบปัญหาอุปสรรคหลายประการจากสถานการณ์ภายในประเทศและภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทำให้การก่อสร้างต้องขยายระยะเวลาจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมระยะเวลาดำเนินโครงการ เจ็ด ปี แนวคิดในการออกแบบอาคารที่ทำการและที่พักแห่งใหม่นี้มาจากตักศิลา สถาปัตยกรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา รวมกับสถาปัตยกรรมท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศของประเทศปากีสถาน ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมไทย ทำให้มีความโอโถง สง่างาม สมเกียรติในฐานะสถานเอกอัครราชทูตของไทย สะดวกและเหมาะสมที่จะดำเนินกิจกรรมทางการทูตและกิจกรรมของชาวไทยในปากีสถาน รวมทั้งประหยัดงบประมาณของกระทรวงการต่างประเทศในการเช่าอาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตและบ้านพักข้าราชการในระยะยาว ทำให้การปฏิบัติงานของข้าราชการสะดวกและปลอดภัย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์และมรดกทางประเพณีโลกวิรศะ เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันชนชาติและมรดกทางประเพณีแห่งชาติปากีสถาน ตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น และเพื่อแสดงอัตลักษณ์ของประเทศปากีสถาน พิพิธภัณฑ์นี้รวบรวมจัดแสดงหลักฐานและจำลองถิ่นฐานของชาติพันธุ์ เพื่อให้ผู้เยี่ยมชม ทราบ ตระหนัก เข้าใจความหมายและความหลากหลายในชาติพันธุ์ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรมที่ประกอบกันเป็นประเทศปากีสถานในปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์จัดแสดงการจำลองถิ่นฐานชาติพันธุ์และมรดกวัฒนธรรมต่างๆ อาทิ อารยธรรมแม่น้ำสินธุ อารยธรรมเมกา อารยธรรมคันธาระ อารยธรรมประเทศเพื่อนบ้านที่มีอิทธิพลต่อปากีสถาน เช่น จีน อัฟกานิสถาน และประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียกลาง วิถีชีวิตของชาวปากีสถาน เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น สิ่งทอและงานฝีมือเย็บปัก เครื่องจักสานของเล่นพื้นเมือง เครื่องประดับที่ทำจากอัญมณีและโลหะ บทบาทของนิกายซูฟีในปากีสถาน เพลงพื้นบ้านและเรื่องราวความรักพื้นบ้าน วิถีชีวิตของประชาชนบนที่ราบสูงโปโตฮา วิถีชีวิตของประชาชนตอนเหนือของปากีสถาน เช่น กิลกิต และบัลติสตาน ศิลปะรถบรรทุก ดนตรีพื้นเมือง และดนตรีคลาสสิกของปากีสถาน เครื่องดนตรีวัฒนธรรมอุซเบกิสถาน และอาเซอร์ไบจัน ชาติพันธุ์ในเขตหุบเขาสวาทและเขตฮาซารา ศิลปะการเขียนตัวอักษรแบบอิสลาม ศิลปะประดับผนังแบบโมกุล สถาปัตยกรรมอิสลาม การประดับหินสี เครื่องเคลือบแห่งเมืองมูลตาน พิธีกรรมทางศาสนาอิสลามของนิกายชีอะห์ วัฒนธรรมชนเผ่ากาลาช วิถีชีวิตของชาติพันธุ์ที่อาศัยในรัฐไคเบอร์ ชาติพันธุ์ที่หุบเขาคากัน ชาติพันธุ์โกฮิสตาน วิถีชีวิตในเขตโชลิสตาน ชาติพันธุ์และวัฒนธรรมในรัฐสิน วัฒนธรรมฮารัปปา และการทำผ้าพิมพ์แบบอัจจรักษ์ เวลา สิบเก้านาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปสุเหร่าไฟซาล ตั้งชื่อตามกษัตริย์ไฟซาลแห่งซาอุดิอาระเบีย ที่ได้ริเริ่มและพระราชทานพระราชทรัพย์สร้างสุเหร่าแห่งนี้ สุเหร่าไฟซาลเป็นสุเหร่าที่ใหญ่ที่สุดของปากีสถาน มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชียใต้ และอันดับสี่ของโลก สุเหร่าสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นายเวดัดดาโลเค สถาปนิกชาวตุรกีเป็นผู้ออกแบบ ใช้หินอ่อนสีขาว รูปร่างลักษณะคล้ายเต็นท์ของพวกชนเผ่าเบดูอิน ที่อาศัยในเขตทะเลทรายของคาบสมุทรอาหรับ มีพื้นที่ประมาณ ห้าพัน ตารางเมตร จุคนได้ สองแสนแปดหมื่น คน สุเหร่าแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ปลายเหนือสุดของถนนไฟซาลในกรุงอิสลามาบัด ด้านเหนือของสุเหร่าจะมองเห็นเทือกเขามากาลา ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองไอวันอีซาดส่งพบและมีพระราชปฏิสันถานด้วยนายอาซิฟ อาลี ซาดารี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน จากนั้นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ฮีลาวเอปากีสถาน แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วถวายพระกระยาหารค่ำ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงอิสลามาบัดสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย สองชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมืองเปชวารัฐไคเบอร์ปักตุงคัวใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงวิทยาลัยอิสลามิยาเมืองเปชวาทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติวิทยาแผนกสัตววิทยาซึ่งมีโครงกระดูกสัตว์นานาชนิดอาทิอูฐลามะตัวกินมดแมวน้ำสิงโตลิง แล้วทรงพระดำเนินไปห้องสมุดทอดพระเนตรหนังสือและเอกสารต้นฉบับเอกสารหายากเป็นหนังสือประวัติวรรณคดีอายุประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีคัมภีร์อัลกุรอานวรรณคดีอิสลามคณิตศาสตร์ประวัติศาสตร์ของเปอร์เซียตำราภาษาอูดูและอาหรับ
ตำราเลขาคณิต
ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปสู่เหล่าของวิทยาลัยซึ่งสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ก่อนการสร้างมหาวิทยาลัยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จากนั้นทรงฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของวิทยาลัยอิสลามิยา มหาวิทยาลัยนี้ตั้งขึ้นเพื่อให้เยาวชนในเขตนี้มีโอกาสศึกษาเท่าเทียมกันเดิมเป็นวิทยาลัยสาขาของมหาวิทยาลัยเปชวาต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยปัจจุบันมีอาจารย์และบุคลากรจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน อาคารของมหาวิทยาลัยสร้างด้วยอิฐแดงเป็นสถาปัตยกรรมอิสลามที่งดงามจึงเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาลัยอิสลามิยาและเมืองเปชวา อาคารประวัติศาสตร์ที่มีความงามแบบอิสลามนี้นำมาพิมพ์ในธนบัตรของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน นอกจากนี้ยังมีอาคารอิฐแดงซึ่งสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เป็นสถาปัตยกรรมแบบอังกฤษผสมกับสถาปัตยกรรมอิสลามอีกหลายอาคารทุกอาคารมีทางเชื่อมต่อกันมีสวนส้มและไม้ใหญ่จัดเป็นสวนร่มรื่นงดงามนักอนุรักษ์จึงเห็นว่าพื้นที่วิทยาลัยอิสลามิยาไม่ควรสร้างอาคารอื่นขึ้นใกล้เคียงเพราะจะทำลายความงามของสถาปัตยกรรม โดมของอาคารวิทยาลัยอิสลามิยาบูรณะซ่อมแซมอย่างดีพยายามรักษาสภาพเดิมจึงทำให้ดูไม่เท่ากันและสีอิฐต่างกัน เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์เปชวา พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เดิมเป็นสโมสรทหารอังกฤษ ต่อมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์และใช้เป็นที่ประชุมสภานิติบัญญัติ และเป็นสถานที่จัดสอบประกาศนียบัตรการศึกษาขั้นสูง เปชวาเป็นเมืองหลวงของรัฐไคเบอร์ปักตุงคัว และเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของภูมิภาคเอเชียใต้ กล่าวกันว่าคำว่าเปชวามาจากภาษาเปอร์เซียแปลว่าเมืองที่อยู่ชายแดน หลักฐานทางโบราณคดีแสดงว่าเมืองเปชวาได้สร้างซ้อนทับอยู่บนที่ตั้งของนครโบราณที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาคเอเชีย เคยเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างเอเชียกลาง ตะวันออกกลาง และเอเชียใต้ และยังเป็นแหล่งอารยธรรมแห่งการเรียนรู้ที่สำคัญของภูมิภาค เมืองเปชวารุ่งเรืองสุดในราชวงศ์กูสนะ ประมาณคริสตศตวรรษที่ สองถึงสี่ เป็นแคว้นสำคัญเรียกว่าแคว้นคันธาระเจริญสูงสุด เปชวาเป็นชุมทางการค้าสำคัญ จึงมีวัฒนธรรมที่ประสมประสานกันของชนชาติต่างๆ ที่เข้ามาครอง นับจากกรีกบักเทรีย คันธาระ อาหรับ โมกุล ซิก และอังกฤษในยุคอาณานิคม พิพิธภัณฑ์นี้รวบรวมโบราณวัตถุจากแหล่งโบราณหลายแห่งในรัฐไคเบอร์ปักตุงคัว โดยเฉพาะศิลปะในแบบคันธาระมีมากที่สุดในประเทศ มีภาพสลักนูนต่ำมุมสูงที่ประดับโบราณสถาน พระสถูปต่างๆ เป็นเรื่องพุทธประวัติและชาดกเป็นหลัก ในสมัยคันธาระนิยมสลักประวัติพระพุทธเจ้า เริ่มตั้งแต่ก่อนประสูติ ประสูติ พิธีอภิเษกสมรส ทรงออกผนวด ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ตรัสรู้และปรินิพพาน การจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ เป็นส่วนๆ เช่น ส่วนแสดงศิลปะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า เช่น พระพุทธรูปแบบคันธาระ และภาพสลักพุทธประวัติและชาดก ส่วนแสดงและสถูปในสมัยคันธาระ ส่วนที่แสดงรูปพระโพธิสัตว์ ส่วนแสดงการผสมประสานกันของวัฒนธรรมต่างๆ มีเทพเจ้าในพระพุทธศาสนาแบบคันธาระ เช่น พระหารีติ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ และพระปัญจิกา เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เครื่องประดับอาคาร ลวดลายอาคาร มีพวงดอกไม้ รูปดอกไม้ ใบไม้แบบกรีก แบบอินเดีย หัวเสาแบบเปอร์เซีย แบบกรีก แบบอินเดีย เป็นต้น ส่วนที่แสดงชนชาติวิทยา อาทิ เครื่องใช้ของอารยธรรมเปอร์เซีย เครื่องแต่งกายของชนเผ่ากาลาช เครื่องเย็บปักถักร้อยในเขตหุบเขาสวาท เขตวาซีรีสตาน และเขตชิตราว เครื่องทองเหลืองและเครื่องทองแดง ซึ่งส่วนมากมาจากเขตไคเบอร์ ปืนพกและกริชโบราณ เครื่องเกราะของนักรบโบราณ เครื่องดนตรีของชนเผ่าต่างๆในปากีสถาน เช่น เผ่าปาทาน ศิลปะวัตถุของเปอร์เซีย ส่วนที่แสดงเรื่องศาสนาอิสลามและห้องแสดงคัมภีร์อัลกุรอาน เช่น ตัวอย่างการจารึก เขียนตัวอักษรโบราณ เครื่องประทับตรา สแตมป์รุ่นแรกๆของราชวงศ์โมกุล หนังสือของผู้นำ กษัตริย์โบราณ โคลงเปอร์เซีย สิ่งพิมพ์ และตำราโบราณ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน